แพ็คคู่พี่น้อง แพ็คคู่ แพ็คคู่ครับ แพ็คคู่ เบิ่งพี่น้อง สะดุ้งสองสะดุ้งนี่ครับ แพ็คคู่เลย นี่ปลากายครับ ปลาตอง เบิ่งสะดุ้งถัดไปพี่น้อง ปื้ย ปลาตองครับ ปลาตอง
เมียเจ้าบ่ได้ขายปลามื้อแลง เจ้าสิได้นอนนอกหมู่
สั่นก็ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อพุ่น ยังบ่ทันได้ครับ ยังบ่ทันได้
หมานหน่อยหมานหลายบ่ท่อกันพี่น้อง คือจะเก็บเห็ดนี่แหละ ผู้ถือตาถือเสียมยางกุ้นกุ้นกุ้นไปทางหน้า
เอา
เพิ่นฟ้าวหลาย เพิ่นสิไปเอาไปหมู่ใหญ่ เอ้า เอ้า เเหฝั่ง เหฝั่ง โอ้ย แม่นปลาหีหนัง ปลาขาว ปลาขาว ตัวบักใน เอาเสียอุ้มเอา เอาเสียอุ้มเอาไว้ โอ้ น่าสั่น เอาเสียอุ้มเอา กินนม กินนมพร้อม
แนวตักก็มาน้อยแท้ แนวตักก็ได้
โอ้ย บ่หม่อมนมเนาะ เฮ็ดจังได๋ก็บ่หม่อมนม อย่าประมาท เอาขึ้น
เรียบร้อยตัวหนึ่ง เรียบร้อยไปตัวหนึ่ง เหลือตัวหนึ่ง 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 เข้าบ่ เข้าบ่ เข้าบ่เข้า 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 โอ้ย โอ้ย สีเหลืองได้อีกครับ เอ้ย ทางพี่สะดุ้ง โอ้ย พุ่น พุ่น สะดุ้ง เอา เข้าบ่เข้า เข้าบ่เข้า
ตัวนี้แม่
เข้าบ่เข้า เข้าบ่เข้า
ตัวละ 5 โล
โอ้ย เอา เบิ่งตัวพี่ พี่ พี่ ทางพี่ก็คัก พุ่น ทางพุ่น ทางพุ่นครับ เอา ฮ้องแข่งกันครับ สะดุ้ง สะดุ้งฮ้องแข่งกันพี่น้อง กรีดกราด สะดุ้งฮ้องแข่งกัน เอาทางพี่กับทางพี่ พี่น้อง พี่ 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 โอ้ย สะดุ้งฮ้องแข่งกันพี่น้อง <laughs> พุ่น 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 สะดุ้งฮ้องแข่งกันครับ เข้าทุกหลัง เข้าทุกสะดุ้งเลยพี่น้อง <laughs> เอา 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 เบิ่ง เบิ่งนางต่อ เอา บ่ได้ ฮ้องอีก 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 เรียบร้อย พุ่น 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 โอ้ย สะดุ้งพี่ เอา เอา แล่น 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 โอ้ย แล่น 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 เอ้ย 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 ปลาใหญ่พี่น้อง เอ้ย ปลากระโห้พี่น้อง เอ้ย กระโห้ กระโห้มาแล้ว กระโห้มาแล้ว เอ้ย กระโห้ใหญ่พี่น้อง กระโห้ใหญ่
ผู้ข้าก็สิอ่านงานประชาสัมพันธ์ อ่านใบปลิวจักรอบหนึ่งสองรอบก็สิเปิดเพลงไป จนว่าฮอดเวลาคณะกรรมการสิมาให้รางวัลเนาะ ปลาน้อยปลาใหญ่ อันใบปลิวใบใดคันมีใบละ 20 ข่อยอ่านไวไวเด้ คันบ่มีใบละ 20 ข่อยอ่านช้าช้า เบอร์โทรข่อยก็ปาดตอบผิด ก็จะฟ้าวออกมาสั่งแม่นล่ะ เพิ่นบ่ทันได้ ปลาหยังล่ะ โอ้ ปลาเฉินหลงตัวเนี่ย แต่เอามาสั่ง อ้ายไปขังใส่น้ำไว้ก่อนเด้อ เพิ่นประกาศ
โอ้ บักใหญ่พี่น้อง กระโห้
ปลาเฉินหลง โอ้ 8 โลขึ้นละปลาตัวนี้ ปลาจีน
กระโห้ใหญ่พี่น้อง
กำลังหนอง
กระโห้ใหญ่ กระโห้ใหญ่ เรียบร้อย